Endless welcome to the family.
อินเฟอร์ได้นะครับ นี่อาวุธ เฮ้ย อ๋ออาวุธนี้ได้เหรอ มันต้องไปปล้นของใครอ๋อ เฮ้ย โอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งละ เมื่อกี้มีคนทักมา เริ่มความโหดกันได้เลย อ๋อมีอยากนิดนึง อยากนิดเดียวเองนะ เออโอ้โห ตาย <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ อย่า อ๋อเป็นจ้า โอ้รางวัลเออ อ้าว โดนถังทับตาย อืม ทางไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันร้านขายนม โอเค มาถึงหน้าร้านนมอะ เลือกอาวุธที่โหดๆเอาไว้ เดินเข้ามาซื้อนม เฮ้ย อะไรเนี่ย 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 ไป โอ้ ฟังแต่เสียงเพลง เพลงอาบังมากเลย เรียบร้อยภารกิจหนึ่ง เดี๋ยวก็ เอ่อ ต้องเดิน เดินไปหน้าร้าน เดินไปหน้าร้านอ่า อ่า โอ้โอ้เจ้าของอะ เจ้าของร้านดับไฟได้อ๋อ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยหลบ เฮ้ยถอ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 ย เออ เก็บ เก็บโทรศัพท์ตำรวจ เออ เออ โอ้โห เออเอา <coughs> โอ้ย ออกไปไกล เฮ้ยเอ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 ้ยอ่า เฮ้ย โอ้ยหัวแตก โอ้โห เผาศพอย่างน่าเคารพ โอ้โห แรงระเบิดสูงกว่าตึกอีก โอเคเจอกันอีก โอเคมาเจอกันตรงนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจ เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ภารกิจ อ้าว เออ อ้อ หัวอะไร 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 อ๋อ โอ้โห โอเค เข้าไปในนี้ เดิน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  ฮะ โอเค โห อ๋ออ๋อนี้ครบแล้วโอเค ภารกิจนี้ก็เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้รู้สึกว่าทำลายม็อบไปหมด <laughs> คนบัก รู้สึกว่าทำลายมอด ทำลายม็อบม็อบไปพวกนี้ไปหมดแล้วนะเนี่ย มาจากไหนอีกอะ โอ้โห คนบัก ยืนขาเดียว นี่โอ้โห เออ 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 โย่เอ้ยแมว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 ว้า เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้โหอาวุธ นี่คืออาวุธปืนโพสเอ้ยนี่คืออาวุธเกม postal เถื่อน บึม โอเค โอ้โห เออ อ๋อ อ้าว โอเค ออกมาแล้ว ออกมาไกลๆหน่อย ถ้าอยากดูโชว์นะ เอือก ไอ้ เอ้า ไปไหนวะ โอ้โห อันนี้เด็ดกว่า โอ้โห ขึ้นไปท้องฟ้าเลยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ไอ้นี่เหลือได้ไง ว้าว ได้ข่าวว่าแถวนี้แมวเยอะ โอเค ไปเจอกันภารกิจหน้า โอเค มาถึงที่นี่ละปล้นธนาคาร ภารกิจสุดท้ายอ๋อตังออกมาแล้ว โห ดูเมื่อกี้ เอา rocket launcher ยิงออกมา เรียบร้อย ชึก เอ้าไปเกิดผล มาตายกันที่เดียวเลย อ้าว อ้าว โดตังก่อน โอเค โดตัง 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 โด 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 โดให้หมด วางแผนไว้ก่อน วางยังไงว่าตำรวจมันจะไม่เข้ามา ดูละ เออ สองกิ่งไง โอเค Mission accomplished yeah ฮ่าฮ่า อืม โอ้ ตำรวจมา ฮ่าฮ่า เข้ามาเลยตำรวจ ไม่กลัว โอ้โห ตำรวจใช้อาวุธที่ดีมาก ระเบิดแปดบอมไปอีก ให้เหรอ โอเค โดตามอัธยาศัย โอเค ลง เฮ้ยลงดิ โอเค วางแผนไว้ โอเค ตำรวจมาไม่ได้ มาไม่ได้ละ โอเค รอดละ
And this, welcome to the family.